เออในที่สุด เกม Dandy World ก็ได้บอกแล้วว่าอัปเดตคริสต์มาสกว่าเรนเดียร์อะไรบางอย่างก็ไม่รู้ก็อัปเดตแล้ว ไปด้วยกันเถอะทุกคน คลิปเนี่ยจะอ้วนนิดนึงนะ เป็นไงบ้างทุกคนอัปเดตใหม่ ส่วนไอตัวด้านซ้ายรู้แล้วใช่ไหมว่ามันเป็นกวางเรนเดียร์ ส่วนไอตัวเนี้ยลูกบอลปองแปงกับ จิงเจอร์หรือคุกกี้ คือตอนแรกคือจะทายว่าไอตัวเนี้ยไอตัวที่อยู่ตรงกลางตัวสีแดงๆเนี่ย มันเป็นลูกคริสต์มาสอะไรบางอย่าง ซึ่งมันก็เป็น แต่ตัวสีขาวก็นึกว่าเป็นตัวกิริมะแต่แบบเปิดมา ว้าวคุกกี้ที่เหลือครึ่งนึง เราจะบะ ต่อไปนี้จะเป็นข้อมูลสำคัญของช่อง Not Easy นะครับทุกคนให้เครดิตหน่อย เพราะผมจะมาเสนอ อันนี้ผมให้เครดิตนะทุกคน ทุกคนอย่าว่าผมนะผมก๊อปนะครับ
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ หรือ สองพันยี่สิบห้า นะ ในเวลาตีหนึ่งถึงตีสองนะครับ ในเวลาบ้านเรานะ แต่ถ้าเกิดเป็นของฝรั่งนะครับ ก็วันที่ สิบ เดือนมกราคมปี
อืม
สองพันยี่สิบห้า นะครับผม ซึ่งในวันที่อ่านนะครับ ก็ตรงวันที่ เจ็ด เดือนมกราคมอยู่นะ ก็รอประมาณนี่เลยนะครับผม สี่ ห้า
แสดงว่าเราต้องรอประมาณสี่ห้าวัน นั่นหมายความว่าเกมจะอัปเดตวันพฤหัส ซึ่งรอนานไหมก็ นานอยู่ ไปตัวคุกกี้ไม่ได้อะแต่ว่าเดี๋ยวจะขึ้นชื่อดูนะทุกคนว่าสองตัวนี้มันชื่อว่าอะไรบ้างนะทุกคน อ่านใกล้พร้อมละ เดี๋ยวขี้เกียจแปลให้ขี้เกียจอ่าน โอเคอ่านเสร็จแล้วใช่ไหมโอเค นี่คือเหรียญใหม่ คือไม่ใช่น้ำหมึกสีดำนะนี่คือสกุลเหรียญใหม่คือ คือน้ำหมึกสีขาวไม่ใช่ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง มามาทุกคน ทุกคนเห็นสกุลเหรียญใหม่แล้วใช่ไหมทุกคนมันเป็นคุกกี้เนาะ แล้วก็เขาบอกว่าจะเป็น ของผู้เล่นใหม่ก็คือ ก็คือขอเดานะผู้สังเกตข้ออัตการผู้เล่นมือเก่าที่มีน้ำหมึกเป็นล้าน เพราะกลัวว่าโอเคทุเล่นเลย แต่มันอัปเดตมาสามตัว ซึ่งมันจะอัปเดตมาในวันคริสต์มาสโอเคนะ แต่แต่ฟังไปฟังมาเขาบอกว่าอีเวนต์คริสต์มาสนี้มันจะไม่ได้อยู่ตลอดไป ซึ่งมันจะอยู่มาหนึ่งถึงสองเดือน นั่นหมายความว่าถ้าเกิดมันหมดเวลาขีดจำกัดของมัน
ขึ้นนะครับไม่จำเป็นต้องแบบว่าเล่นหลาย
แสดงว่า ไม่น่าเปิดเลย แล้วก็จะกลายเป็นของหายากทันที แต่ถ้าเกิดเป็นวันคริสต์มาสปี ปีหน้าคือปีสองพันยี่สิบห้าแหละ น่าจะกลับมาใหม่พร้อมกับตัวละครใหม่เพิ่มขึ้น เดี๋ยวผมจะฟาร์มให้ทุกคนเล่นดูกันนะครับทุกคน ถ้าถ้าน้ำมึก <laughs> ถ้าคุกกี้มันเพียงพอนะทุกคน
รอบนะครับ กว่าจะได้คือแบบว่าเอาใจผู้เล่นใหม่โดยเฉพาะเลยนะ
ใช่ครับผู้เล่นใหม่ถูกใจสิ่งนี้ ส่วนผู้เล่นเก่าก็สนุกสนุกสนุก เนาะคือตัวอย่างของเนี่ย อันนี้เป็นเกล็ดเล็กน้อยซึ่งขอนับด้วย ทุกคนเห็นผนังสีแดงไหมเมื่อก่อนเป็นสีเหลือง แล้วเพิ่มอะไรไม่ได้ที่เกี่ยวกับคริสต์มาส มีกล่องของขวัญกล่องเล็กกล่องใหญ่กล่องแบนมีหมีเท็ดดี้ด้วย หรือว่าจะเป็นการ spoil อัปเดต ใหม่ของครั้งที่แล้วของนี้แล้ว อุ้ย แอบ spoil นะมั้ง หรือเป็นยังออกไปเอง แล้วก็ข้างบนซ้ายก็จะมีตุ๊กตา main character ทุกตัวเลย แล้วทำไมตุ๊กตา ทำไมตุ๊กตาวีมต้องหมุนติ้วด้วยแหละนั่นโคตรแย่อืมค่าไม่สำคัญตัวสามารถโดนตีห้าดูตี้ดูดูตี้อมซัมมั่งเขามีความสามารถเดียวกับทวิตเต็ดไบเน่นะ หรือมันอาจจะเป็นแฟนของไบเน่ก็ได้ถ้าเกิดมันส่องแสงสว่างนี้ แต่นี่คือทฤษฎีอาจจะก็ได้ แต่ผมไปฟังมานะทุกคน ไอตัวคุกกี้ที่หายไปครึ่งหน้าเขาเป็นญาติพี่น้องกับฮอกโมคือลูกพี่ลูกน้องมันจะเหมือนกับโก้กับสแคปไหมวะ น่าจะไม่เหมือนแหละ แต่คงไม่เหมือนสองพี่น้องในตำนานหน้าประตูหรอก